มิตซูบิชิอินโดนีเซีย เปิดตัว เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งรุ่นใหม่ นั่นคือ Xpander Cross Minorchange หลังจากแนะนำ Xpander Minorchange ไปแล้วเมื่อปลายปีก่อน สำหรับเวอร์ชัน Cross ใหม่ จะมีการปรับดีไซน์ในส่วนด้านหน้ารถ ท้ายรถ โดยเฉพาะภายในห้องโดยสาร เพื่อต่อกรคู่แข่งในตลาดอย่าง Toyota Veloz รวมถึงน้องใหม่ Hyundai Stargazer โดยความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของ Xpander Cross จะมีดังนี้ครับ จุดเด่นแรกของโฉม Minorchange ใหม่ นั่นคือการดีไซน์ใบหน้านะครับ ซึ่งเน้นความเหลี่ยมสันและแข็งแกร่งมากขึ้น โดยยังคงการออกแบบ Dynamic Shield Design เด่นกับชุดไฟ Daytime ด้านบน และไฟส่องสว่าง แอล อี ดี ด้านล่าง ถัดลงมาจะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ตามลำดับ กระจังหน้าและกันชนหน้ามีเส้นสายหน้าเกรงขาม เช่นเดียวกับกันชนท้าย พร้อมชุดตกแต่งใหม่รอบคัน ไฟท้าย แอล อี ดี รูปตัวที ในส่วนล้ออลลอยจะมีขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า และมีราวหลังคา ไฮไลท์ภายในคือการออกแบบคอนโซลหน้าใหม่ ตกแต่งสีดำน้ำเงิน พวงมาลัยใหม่ทรงเดียวกับปิกอัพไททัน มาตรวัด Full Digital แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว เป็น ดี เอ็น เอ จาก Pajero Sport หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ เก้า นิ้ว แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เบาะนั่งหุ้มหนังสะท้อนความร้อน เบรกมือไฟฟ้า พร้อมออโต้โฮ และพอร์ต ยู เอส บี ด้านหลังเป็นต้น ในแง่ความปลอดภัยมีให้ในระดับพื้นฐาน คือถุงลมนิรภัยคู่หน้า เบรก เอ บี เอส อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ ช่วยขึ้นทางลาดชัน คุมการทรงตัว ป้องกันการลื่นไถล กล้องมองภาพรอบคัน และด้านหน้าออกแบบเพื่อคุ้มครองการชนคนเดินถนน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบของรถยนต์ยุคปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการปรับเซตช่วงล่างแบบใหม่ ความสูงใต้ท้องรถ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ทางด้านเครื่องยนต์ยังคงเดิมนะครับ คือเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที สำหรับราคาจำหน่ายในอินโดนีเซีย เริ่มต้น เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพัน บาทในรุ่นเกียร์ธรรมดา และเกียร์อัตโนมัติ แปดแสนหกพัน บาท ตัวถังมีให้เลือก ห้า สี ได้แก่สีขาว สีเงิน สีเขียวบรอนซ์ สีเทา และสีดำ ส่วนเมืองไทยจะมีการจำหน่ายในช่วงไหนนั้น โปรดติดตามกันให้ดีนะครับ